เยี่ยม สุดจัดประหลัดบอกอภิมหารังการร้าน17ครับผม สุดยอดของทีมงานที่ใหญ่ที่สุดในโซนของภาคใต้นะครับคิดดีทำดีไปไหนแบบหมู่คณะนะฮะ ไม่สร้างความวุ่นวายความเดือดร้อนให้กับสังคมอย่างแน่นอนนะครับ และช่วงนี้คนที่รักจ๋าได้เวลายกย้ายพร้อมกันแล้วจ้า เรามาบิดงั้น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 อยู่แล้ว อ่ะงั้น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 เอาเอาโอ้ บอกว่าไม่ถ้าไม่สุดจริงไม่ยิ่งใหญ่จริงกลุ่มนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ สุดยอดของกลุ่มใหญ่นะ2 ทีนาทวี สายบันเทิงเรดี้2ล้อนะครับนาทวี ไปจ้าไปจ้า ฮิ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  One two three let's go. One two hey hey ยกย้ายให้ ยกย้ายให้ <laughs> เดี๋ยว อย่างไรก็เรียนเชิญด้วยกันนะครับพี่ๆที่กลุ่มรถกระบะรถยนต์นะฮะ ยกย้ายได้นะฮะ สาวๆจ๋า เรดี้สองล้อจ๋า เซ็กซี่ได้นะ <laughs> ไปจ้าไปจ้ามีความสุขมากมายครับกลุ่มคนรักสองทีนาทวี โอเคครับช่วงนี้เราจะมาเปลี่ยนแนว soft ๆกันบ้างแล้วกันนะครับ อยากจะบอกว่ากลุ่มของเรามีมากมายหลายพันคนนะครับ ช่วงนี้นะครับผม มันจริงหรือเปล่า กิ๊กก็เหมือนเศษตังค์ ที่สะสมไปทุกวันเดี๋ยวมันก็เยอะเอง <laughs> รักลูกรักเมีย ไม่คิดเจ้าชู้เลยนะครับโดยเฉพาะผู้ชายที่ขี่ ยามาฮ่า <laughs> โอ้ย ก็คาวาไว้ใจไม่ได้จริงหรือเปล่า เอาทีมงานพี่ๆนะครับเรามีทั้งมอเตอร์ไซค์กลุ่มสองล้อรวมไปถึงนะครับรถยนต์ดีเซล เบนซิน ทุกรุ่น นี่คือกลุ่มใหญ่ที่สุดเลยทีเดียวนะ ติดตามผลงานนะครับทาง Facebook นะครับ ดิงสุริยา ได้เลยนะครับหรือจะเป็นนะครับ YouTube ได้เลยนะฮะตามช่องที่รู้กันนะครับ